ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ การชาวนาพา Seed x.1 นะครับขอบคุณครับผม
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมแล้ววันนี้ test ปองแม่แก่ ก็เปลี่ยนลูกตีมาแล้วก็ แต่งใบตีฟางมานู่นนี่นั่นนิดหน่อยเปลี่ยนพื้นท้องมา ก็ตามในคลิปที่เห็นไปนะฮะ แล้วก็มาลงแปลงนี้เป็นกข41พวงครับเป็นข้าว นาหวาน นาแปลงนี้ให้ดินไปฮะ รถเกี่ยวลงเกี่ยวครั้งแรกครับ เขาบอกให้ระวังตรงที่ว่าเยิ้มๆฮะเพราะว่ารถปั่นติดไว้ เก็บ พี่โอก็เกี่ยวได้อุ้มหนึ่งแล้วตะลือก็เพิ่งลงครับ ลงงาน2 คัน
วางแล้วก็ตายหมด
ฮะ
ตายหมดอ่ะ
โอ้ล่มซิ่งล่มเพิงหมาแหงนมองไม่เห็นข้าวไหลเลย เฮ้ยไหลพอได้ครับ ฝาก็ออกดีจังเลย อุ้ย แจ๋วเลยครับไหลแบบนี้ นี่ล่มหมาแหงน <laughs> ตัดออกไงตรงนี้มาเสียดายเพื่อนเสียดายตรงนี้ยุคนี้ยุคประหยัดครับนี่ ไอ้ลมยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ยังพอใช้ได้เราเอาตังค์ไปเปลี่ยนอุปกรณ์อย่างอื่นนี่ จะเปลี่ยนแหละเปลี่ยนไม่ทันเมื่อเช้าอ่ะวันนี้มีเกี่ยวข้าวไงก็เลยแบบรีบประกอบแม่แก่แล้วเราออกมาลองเกี่ยวให้เพื่อนได้ชมนะฮะ โอ้ไหลดีจังเลย นี่ล้มครับ ย้อนฮะ แจบครับอันนี้ ยุบตามน้ำ นาลุ่มล้มรถตั้ง โอ้ยุบครับ เนี่ยหนาขุดจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ เขาจะยุบเป็นเบ้าๆ ยังดียังไม่ใช่ทรายครับยังเป็นนาดินเหนียว ตะลือเกี่ยวนี่ฮะ เลยครับตะลือเต็มมาแล้วได้กี่อุ้มแล้วเนี่ยเทไปกี่อุ้มเลยเนี่ย2เหรอ อ๋อเขาเอาแปลงนู้นมาด้วยอ่ะโอ้เขาปนพื้นนู้น แล้วเรือไปเกี่ยวมาก่อนแล้ว5 ไร่ไงผมมาลงเกี่ยวนี้รอ โอ้ได้ไป1 อุ้มตะลืออุ้ม2 อุ้มแล้วแปลงนี้ เดี๋ยว ตะลือบนรถมีหมวกป่ะ มีหมวกป่ะ โอ้โหร้อนไฟลุกเลยนะ อันนี้เป็นอุ้มที่3ของแปลงนี้นะครับ3 4 5 6โอ้ตกไร่ละเกียนแปลงนี้10 กว่าไร่ ไม่แน่ใจว่า11 หรือ12 ไร่อะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อเดี๋ยวไปขึ้นรถตะลือโอ้ตะลือลงอันลึกแล้วเดี๋ยวเราไปดูตะลือ ใส่พานตะแกรงหลุด เอ้ยใส่พานขี้รีบ ไปครับ โอเค เดี๋ยว6 ล้อแล้วเขาไปขายนะฮะนี่ เกือบเต็ม เต็มได้กี่เกียร์แน่น้อยวันนั้นเห็นอัดแล้วเต็มที่เลย
นี่เหรอ
เนี่ย11 เกียนกว่า
โอ้ยเด็กเก็บบ้านได้
11 เกียนบ้าน โง่นะ ธรรมดา เนี่ย
ใช่
ข้าวอีก2 อุ้มสบายๆอันนี้ไปขายก่อน นี่ก็เต็มกล่องครับ11 เกียนกว่าบอกเดี๋ยวต้องไปใส่แหนบเพิ่มอีกสักตัวว่างั้น ไป รถเขาเนียนจริงนะเสียงคงเสียงเครื่องเจ้าเลย นะครับ โอ้โหออกตัวชิวๆ แต่อ่อนๆเนาะ แหนบอีกสักตัว เอาไว้เวลาฟัดหลุม โอ้ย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  ไป เดี๋ยวไปดูเขากันเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นเบ้าๆ เนี่ยที่เป็นรอยปิ้นตรงไหนลึกก็จะลึกแค่ตรงนั้นตรงไหนแข็งก็จะแข็ง นาขุดหน้าดินทิ้งไปนะครับขุดไปลึกก็เนี่ย มิดบูมอ่ะเอ้ยไม่ใช่มิดบูมมิดมุกี้อะไรเนี่ย จากของเดิมอ่ะ ครับตะลุยกันคณะเส้นพอดี อันเล็กเขาบอกให้ระวังมันมีปักอยู่ แต่น่าจะไม่เท่าไหร่ครับเป็นดินเหนียวอะ ถ้าเป็นดินทรายก็มิด หล่นลงไปนี่ ขาเสียเลยนะ <laughs> ลึก ลึกอยู่ เบ้าเลย เป็นไงเพื่อนเขาเรียกล่มทรงนี้เขาเรียกว่า ทรง modern หรือไม่ก็หมาแหง่นซื่อๆนี่แหละฮะ <laughs> เฮ้ เปียกครับตรงนี้ล้มแช่น้ำนิดหน่อย มาดูข้าวบ้างนะฮะ พอได้ เนี่ยหลุมรถปั่นติด โอ้แต่เราเป็นแท็กแบนนะไม่เท่าไหร่โอ้ยุบเหมือนกัน นี่ครับ เนี่ยฮะข้าวคะน้าไม่เอี่ยมเราแท้ให้ด้วยฮะ ดูเลยครับ ความต่างระดับเยอะมาก ครับเลโอเราน่าจะพ้นแล้ว โอ้ล้มทับชั้นนะอันเนี้ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอฟังราคานะครับ แม่ นี่ครับตรงนี้เนี่ย ที่น่ากลัวเนี่ยที่ล้มเขียวๆยุบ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 เนี่ย เดี๋ยวเราเวิร์กนี้เนี่ย ต้องระวัง เร็วๆอยู่เวิร์กนี้อย่าแอบไปเด้อเอาไว้เสียบเอา รถปั่นมันติด ไม่รู้ว่าติดหลุมไหนแน่แต่ดูนี่หลุมใหญ่ๆ เนี่ยครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็แทงเข้าไป โอ้ อันตราย ช่วงนี้แดดร้อนมากเลยผมเป็นหวัดแดดอยู่นะครับเพื่อนๆมีน้ำมูกนะแต่ไม่มีไข้ โดนฝนเดี๋ยวโดนฝนเดี๋ยวอะไรตอนกลางคืน นอนเปิดแอร์นอนอีกแล้ว ไม่หายได้เราเป็นภูมิแพ้ด้วยเนาะ พยายาม save ตัวเองนะอดไม่ได้จริงปีนี้ป่วยบ่อย มันทรมานเนี่ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นหวัดแดดอะเหมือนน้ำมูกเยิ้มตลอดอะ ใสเยิ้มเล้าเหลือเนาะ อ่ะ แทงเข้าหากันนะฮะ เบ้าพิทิศ เออไหมเวลาถอยยุบเลย ขนาดตรงนี้ยังยุบรู้สึกว่า บึ๊บลงไปเงี้ยแล้วถ้าในแอ่งนั้นนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เจ๊งไอ้จุกแน่นอน ครับเดี๋ยวเข้าไปครับต่างคนต่างแทงก็หากัน 2,000ช่วยกันพักเดียวครับ โอ้ โยเกียนกว่าแล้วแล้วลือก็เกียนกว่าแล้ว นี่นะ ดูเลยฮะ เนี่ยล้มแล้วเขาถอดน้ำไง เขาดูดน้ำออกน่าจะปล่อยแต่น้ำไม่ออกเพราะมีหางล่างน้อยเนี่ยข้าวก็เลยแจบตามน้ำไปเลยครับ แล้วก็ขึ้นไปอันบนอันบนอีก เมื่อกี้ได้ไป3อุ้ม4อุ้ม5อุ้มแน่ๆเลยครับเนี่ย ถือว่าพอได้แล้วข้าวถือว่าโอเคนะสำหรับที่ให้ดินครั้งแรกแล้วงามขนาดเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าที่ต่างหน้าดินออกไปแล้ว ทำครั้งแรกข้าวต้นยาวเสมอกันเนี่ย บางทีผมก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> ก็ดูสินี่ นะ ปกติแล้วต้นจะเล็กนิดเดียวแต่นี่ของเขางาม ไปแล้วเรื่อยขึ้นบนเลย เพราะว่าเหลือรอยเดียว โอเคครับอันบนเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ เกี่ยวเต็มรอรถลากฮะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมาทันไปขายท่าตะมีนี่เอง ท่าข้าวที่หมู่บ้านผมนั่นแหละ เท่าแก่เก่าที่ผมเคยขับรถดินด้วยแหละ อันนี้ก็ยาวๆเลยอันเดียวครับ ไป <laughs> เห็นร่มแล้วตลกจริงๆทำอะไรทำได้ก็แค่เปลี่ยนร่มเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เรื่องของเรื่องก็อย่างว่าแหละผมแบบ เราไม่ค่อยให้ได้ให้ความสำคัญอะไรตรงนั้นไงแต่ความน่าเกลียดมันก็น่าเกลียดแล้วเราไม่ใส่นะ ผมไปซ่อมเอาเวลาไปซ่อมอย่างอื่นไงเดี๋ยวเราว่างจริงๆเดี๋ยวต้องว่างเดี๋ยวต้องเปลี่ยน จะให้ไปโอถอดลงมาเปลี่ยน โอ้นายาวงี้เนียนๆเลยครับ เกี่ยวสบายดันเพลินเลย นี่ครับเต็มรอเลยฮะ2 คัน โอ้ยร้อน
ด้วยเนี่ย วะ
ฮะ
เนี่ย
ไหนเอา
เอา
โอ้โหมีอีก300 ไร่ เอา6 ล้อมาพอดีเอาโอ้
ใช่ไหม น่าจะใช่นะคนละซี่กันน่ะ
ใช่ใช่
ใส่ลงป่าลิง
ลงตะมี
ฮะ
ลงกำนันมี
อ๋อ ถึงไหวอ่ะ
โอ้โหเหลืออีกอุ้มไหมเนี่ยถึงอุ้มไหมเนี่ย
ทางโน้นกลางรอเลยว่ะ
ฮะ
หายไปไหนนะอยู่น่ะ หน้าเก่งน่ะ ไม่ใส่อ่ะใส่หาไงเอาเกี่ยวไม่อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอเทข้าวครับ โอเคครับให้โอเทก่อน เดี๋ยวรอฟังราคา ราคาอะไร
มาดู
6,600
ขาลงแล้ว
เมื่อวานเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เมื่อวาน7โอ้ สงสัยเข้า <laughs> ไม่รู้บอกไม่ถูก เมื่อวาน7วันนี้6,600ฮะ 6,600แจ๋วเลย ราคา เอาข้าวก็ดีดีป่ะล่ะ <laughs> แก่งด้วย เอาวางกันไปครับ โอเคครับ เทเสร็จแล้วนะฮะ สองอุ้ม มันมีหนูวิ่งอยู่เนี่ยตอนที่โอกายคนา ตอนนี้ช่างตีเปลี่ยนโอเกี่ยวนั้นเปลี่ยนตะลือเกี่ยวเดี๋ยวผมจะ ดูขึ้นมาดูหนู ว่ามีหรือเปล่า มีเดี๋ยวเราลงไปซัดหน้ามันนี่โทษฐานที่มากัดกินข้าวของเรา ดูดิครับข้าวก็สวยนะ6,600เอง นี่หนู เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยเอาเกี่ยวไว้ โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น ตรงนี้ไม่น่าจะมีครับเพราะล้มโน่นเดี๋ยวผมจะไปดักอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวให้ช่างตีควัน ตรงนี้ช่างตีซัดเข้าล้มฮะ โอ้นกอะ ลูกนกกระยาง วนกลับไปตีวนกลับไป เนี่ย โอ้ ไอตัวน้อย หลอกข้าเองอะ <laughs> โดดลงมา แม่ ช่างตีได้ค่าเป็นเกียร์อะไรนั่นนะเกือบเกียร์นะที่เหลือเนี่ย2 เกียร์6 อุ้ม ใช่ป่ะอุ้ยเออใช่สิ6 อุ้มก็ไล่ละเกียร์กว่าแหละ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ไม่มีครับเป็นนก โอ้ เซ็งแหละ โอ้ฮะนั่นเกี่ยวเสร็จกลับมาแล้ว ก็ถือว่าข้าวแต่ข้าวชุดหลังๆเริ่มดีแล้วนะครับ เริ่มจะได้ไล่ละเกียนกันแล้วชุดเนี้ยชุดก่อนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเทข้าวกันเสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวรถกลับไปเก็บ คันนึงตะหลงลากมาวันนี้ผมเอามอไซค์มา เก็บลมแล้วฮะ ลมซิ่งลมซิ่ง โอเค รถเกี่ยวขึ้นตรงไหนได้ไหมนะอ๋อคือตรงนี้น่าจะขึ้นได้ครับ นี่ ดูท่าไอโอก่อน โอ้สบาย มาแล้วฮะเดี๋ยวเก็บท่อก่อนโอเคเรียบร้อย โอ้ คืองี้ เดี๋ยวดูใจคนขับเรา โอ้ซะด้วย เนี่ย นี่ ขึ้นได้อ้าวเชื่อ เป็นไงแทงหวยไม่ถูก ไอ้ตรงโน้นมันชันนะ ที่เรามาแบบเงี้ยเสยขึ้นแล้วบวช ดูดิ โอเค แหมใจไม่ซิ่งเลย ไม่วัยรุ่นเลยอะ ทางแค่ทางคนแก่ลงโน่นวัยรุ่นก็ขึ้นทางนู้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็โอเคเรียบร้อยดี ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม โอเคครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการชาวนาพา Seed x.1 ด้วยนะครับ เป็นเพจทางช่องของเรานะฮะ เอาโอ้ย โอ้เดี๋ยวจับยางก่อนโอเคครับ
เอา เฮ้ยไปไหน
ไปเกาหลี โอ้ยโอ้ย โอ้